ตอนนี้กำลังสูบน้ำ ขึ้นไว้บนสระที่ขุดไว้บนโคลนครับนี่สระอีกลูกหนึ่งครับ วันนี้มีแสงแดด ดีก็น้ำก็ขึ้นดีนะครับน้ำขึ้นดี อยู่ที่กำลังแดดครับถ้าแดดไม่มีน้ำก็ไม่ค่อยขึ้น แต่วันนี้ช่วงเช้าก็มีแดดให้แสงสว่างมาก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เราใช้พลังงานธรรมชาติพลังงานสะอาดนะครับ เพื่อดูดน้ำขึ้นมาไว้บน สระที่ขุดไว้ควรครับสระนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับขุดเล็กๆแต่ด้วยความยาวครับ ใช้ผ้าปู สระก็สองม้วนครับสองม้วนพอดีเลยครับต่อตรงกลางครับรีดตรงกลางต่อสองม้วนครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับก็ดูดน้ำขึ้นสระครับดูดน้ำขึ้นสระ น้ำขึ้นดีมากเลยนะครับ ปลูกปาล์มครับหลังหลังสระเราปลูกปาล์ม ปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อให้ร่มเงาครับเพื่อให้ร่มเงา แต่ข้างล่างโน้นครับ ปลูกปาล์มไว้สามแถวข้างล่างก็เป็นข้างล่างก็เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนเพื่อที่จะปล่อยน้ำลงไปนะครับประตูน้ำ ยังทำไม่เสร็จนะยังทำไม่เสร็จถมไปแล้วแต่ว่า ฝนตกใหญ่นะครับฝนตกแมคโครเขาไม่เข้าใจนะครับ ทำร่องต่ำไปหน่อยก็เลยน้ำแชะลงครับต้อง ทำการถมใหม่นะครับถมใหม่ สระข้างล่างครับสระข้างล่างดูจากสระข้างล่างแผงโซลาร์เซลล์ครับ นู้นมันควรนู้นก็ดูดขึ้นไว้ในสระอีกลูกหนึ่ง คนนี้ก็ดูดขึ้นมาอีกลูกหนึ่งนู้นก็เป็นสระสำรองขุดไว้เพิ่งขุดแต่ได้ตอนนี้น้ำยังขุ่นมากเลยฝนตกทุกวันฝนตกทุกวันครับ ดูนะครับ แต่สระแมคโครมันทำไม่ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับองศาระดับน้ำไม่ได้ สักเท่าไหร่นะครับ ต้องปรับปรุงใหม่อีก ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ